เคียงไกล กล่อมคุณให้ทุกผ่อนคลาย ให้มีแต่ความสุขสันต์ เสียงเพลงไม่หวานแต่ผมนั้นก็เต็มใจให้
เป็นธรรมดาของเครฟิชนะครับ
ไหนไกลหรือใกล้
เห็นไหมครับ
สุขใจ
<coughs> ถ้าตัวไหนที่ลอกคราบ
กัน ให้
เพื่อนฝูงเขาตัวไหนที่ลอกคราบในขณะที่ส่วนใหญ่ยังไม่หลับ ก็จะโดนกิน เป็นเรื่องกับปกติเลยนะครับ เห็นไหมฮะ
ที่ฟังจากใจถึงใจ
อันนี้เป็นธรรมชาติ เพราะนั้นต้องมีที่หลบซ่อนให้มาก ถ้าที่หลบซ่อนน้อย ก็จะโดนเขากินกันเอง
ให้ความอบอุ่น
เห็นไหมครับ ตัวหนึ่งเพิ่งลอกคราบไป แล้วก็แคลเซียม <coughs> เม็ดขาวๆที่เห็นอยู่ ตรงหางกุ้งอีกตัวหนึ่งเห็นไหมฮะ อันนี้ก็คือเม็ดแคลเซียมที่ส่วนหัวหลุดแล้ว แสดงว่าโดนกินไปหนึ่งตัว อันนี้เป็นภาพที่ให้เห็นชัดเจนเลยนะครับ
เมื่อยามคุณเหงา
เกิดการยื้อแย่งกันแล้วครับ เห็นไหมฮะ ที่เราเห็นโดน โดนยื้อโดนฉุด ซากนี้ก็คือเพิ่งลอกคราบมาใหม่ แล้วไม่มีที่หลบซ่อน เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ อันนี้ คนที่เลี้ยงเครฟิชหรือเลี้ยงก้ามแดงก็จะรู้ดีกัน นะครับ แล้วก็จะมาลุม เห็นไหมฮะ มาอีกแล้ว มีตัวมาช่วยอีกแล้วฮะ อันนี้ไม่ต้องตกใจ ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ แคลเซียมที่หล่นสีขาวๆอยู่กลางจอนี้ก็คือ ถ้าหล่นมาหนึ่งเม็ดแสดงว่า เรากุ้งเราตายไปหนึ่งตัวแล้วครับ โดน โดนพรรคพวกกินเห็นไหมฮะเนี่ย ผมบิดหมุนจอมาให้เห็นนี่เขากำลังมาดึงกันอยู่ เห็นไหมครับ นี่ครับ ถือเป็นเรื่องปกติ ไม่แปลกอะไร เพราะว่าเครฟิชเป็นสัตว์ที่ กินเนื้อสัตว์ เป็นสัตว์นักล่า เห็นไหมครับ บังเอิญว่ามันมีแสงสะท้อนนั่นนะฮะ ถ้ามีที่หลบซ่อนให้มากเพียงพอ หรือเป็นช่วงเวลาที่ ส่วนใหญ่เขาหลับนี่ก็จะไม่เสียหาย แต่ถ้า ลอกคราบในขณะที่เพื่อนฝูงยังไม่หลับไม่นอน แล้วก็ไม่มีที่ซุกซ่อน ไม่ไปหลบซุกซ่อนได้พอ ก็เป็นอย่างนี้แหละครับ